ช่างก็ลงทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้จะตัดไอ้จะเกียร์กระเบื้องจะเกียร์อะไรที่ต้องเดินถือเกียร์ข้างบ้านนะฮะ นะครับ ก็ ฝากช่วยด้วยนะครับผมเนี่ยจะได้ เอาแค่พออยู่ได้นะครับแค่พอไปได้ขอจะขอสายไฟสัก พอต่อพ่วงมาได้นะเพราะว่า ตอนนี้ไฟฟ้าก็ไม่ใช่ไม่ผมจะไม่อยู่ครับผมต้องไปต่างจังหวัดนะครับ นะสองสามวันนะครับทีนี้ผมก็ต้องให้คนมาดูแลแทนนะครับมาเกี่ยวข้าวให้หมา หุงข้าวให้หมาล้างชามอาหารนะครับ หุงข้าวแมวจับแมวเข้ากรงนะครับ เปิดไฟ ให้แมวกลางคืนนะครับ เปิดพัดลมให้แมวเขาไปนอนกลางวันนะครับนะ มัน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 ไม่ไฟฟ้าใช้มันก็ลำบากทุกอย่างนะฮะกลางคืนเนี่ยเวลามดเวลามดเวลาแมลงกัดแมวแมวมองแมวไม่เห็นเลย นะครับเทียนมาส่องไปดู เห็นก็ไม่ค่อยเห็นนะ พอเทียนหยดใส่แมวร้องนะครับ มันมันก็ลำบากครับ ก็อาหารนะครับ ท่านใดจะช่วยจะส่งให้ผมก็ได้ครับส่งให้ผมก็ได้นะ แต่ตอนนี้ถามว่าขาดไหมยังไม่ขาดนะครับเพราะว่าผมซื้อมาแล้วนะ ซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็มี ที่เขาช่วยแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็มีปัญหาเดียวเรื่องแสงสว่างไฟฟ้าครับการช็อตนะผมพยายามซื้อลูก มาเปลี่ยนนะพอเปลี่ยนทีนี้มัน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 ก็ใช้ไม่ มันไม่มา ไฟมันใช้เกินนะฮะครับ แล้วพอดีช่างมาปูกระเบื้องสวยเลยนะมันก็เลย ทำให้ มันไฟไหม้นะ ขอฝากด้วยนะครับ อย่างน้อยขอให้เรา มีไฟฟ้าใช้ชั่วคราวนี้นะ เราจะเปลี่ยนหม้อใหม่มันก็แพงนะครับ หม้อพร้อมลูกมันก็ตกหลักพันแล้วนะ ครับทีนี้เอาแค่พอ มีแสงสว่างครับ ซื้อไฟต่อพ่วงมาใช้ส่องแสงสว่างให้แมวนะครับกลางคืนนะไฟตกไฟตกไฟตกต้องใช้นะครับต้องเสียบข้าวให้หมานะครับ นะครับ แล้วแมวใช้มีแสงสว่างมันก็ร้องนะ ผมก็ดีใจผมจุดนะเพราะว่าช่างเขาทำงานอยู่เดี๋ยวช่างเขานะ ฝากด้วยฝากบ้านเราด้วยนะครับผมไม่มีใครนะผมไม่มีใครนะแล้วพวกนี้ต้องเดินทางต่างจังหวัดด้วยนะ แล้วต้องจ้างเขามาช่วยหุงข้าวหมาข้าวแมวนะครับมาเสียบข้าวให้หมาให้แมวมาเก็บอึออกมาล้างชามอาหารมาเอาเขาเข้าเข้าคอเข้ากรงนะ นะครับ ต้องจ้างด้วยนะต้องมีไฟฟ้าใช้ลำบากนะ ฝากไม่ตามเราด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะผมพูดไม่เก่งนะผมผมพูดไปแล้วมันก็ วนไปวนมานะครับนะ ตอนนี้ก็เรารับการช่วย มาพอสมควรแล้วก็มี ที่เล่นเนื้อกำลังกำลังทำกำลังปูเบื้องให้อยู่นะครับนะ นะครับ ตกบุญนะ ก็ ฝากด้วยนะครับนะ ฝากช่วยหน่อยนะครับนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวกลุ่มส่วนรวมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าไฟฟ้าต้องใช้ ใช้ในบ้านด้วยแล้วก็มันก็ต้องเลี้ยงหมาแมวด้วยนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนไม่ใช่ส่วนเดียวนะครับนะ แต่บ้านคนบ้านหลังนี้นะแล้วคนบ้านข้างบนนี่ มีข้าวแกฮะ เราฝากเราด้วยนะไฟฟ้ามันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องไปต่างจังหวัดนะครับพรุ่งนี้นะครับ ต้อง มี หลายเรื่องเลยนะ กลับเนี่ยสองสามวันนะประมาณ วันที่สิบสามนะสิบสองสิบสามนี่เลยกลับ สิบสองทำธุระสิบสามอ่ะสิบสามถึงบ้านนะหลายวันเหมือนกันนะ นะครับนี่ก็มีคนดูแลนะครับเป็นเขากัดกันนะครับกัดกันทะเลาะกันนะครับ หรือว่า กลางคืนต้องเปิดไฟส่องแสงสว่างให้เขานะเพราะว่าเป็นแมวขี้กลัวนะอยู่กับแสงไฟมาตลอดนะ ฝากบ้านเราด้วยนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็พูดไม่ชัดนะครับเพราะว่า เพราะว่าผมใส่ฟันปลอมนะ พูดแล้วฟันมันก็จะร่วงนะต้องเอาไปเอาลิ้นดันด้วยนะครับมันก็ฝากบ้านเรา
ด้วยนะครับ ผมไม่มีใครนะมีแค่เพื่อนๆตรงนี้เท่านั้นฮะ นะฝากด้วยนะครับ ผมธนากร ศรีสอาดนะครับอย่าลืมนะครับ